ยาวะกีวันจะภิกขเวภิกขุอุปนายะตัณหายะโปโนภวิกายะ นวสังคชิสันติ วุธิเยวะภิกขเวภิกขูนังปาติกังขาโนปริหานิ ขอเจริญธรรมอำนวยพรท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย วันนี้ตรงกับขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ เดือน แปด ปีฉลู และตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นวันอาทิตย์ที่อาตมาภาพนึกครึ้มอกครึ้มใจ จะปรารภธรรมในวันอาทิตย์ ให้ท่านสาธุชนชาวพุทธได้สดับรับฟัง แต่การนึกครึ้มอกครึ้มใจ ที่จะแสดงธรรมหรือปรารภธรรมในวันอาทิตย์นี้ ก็มีเหตุที่มาอยู่ นั่นก็คือ หนึ่ง อาตมาภาพต้องการที่จะดูว่าในช่วงยามบ่าย แดดร่มลมตกนี้แล้ว จะทำให้บรรยากาศเป็นอย่างไร เงียบเสียงดีไหม ก็ปรากฏว่าเงียบเสียงเป็นอย่างดีเลย ไม่มีรถอาราพาหนะสัญจรไปมาส่งเสียงดังเข้ามา ในตัวมานี้ได้ และรวมทั้งญาติโยมสาธุชนชาวพุทธ ก็เงียบไม่สัญจรไปมาในช่วงเวลานี้ โดยเฉพาะในบริเวณกุฏิคณะเก้านี้ที่หลวงพ่อเจ้าคณะ ท่านอยู่รับสังฆทานที่ศาลา เห็นทางฝั่งโน้น วันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันพระ แปดค่ำสิบห้าค่ำก็มักจะมีญาติโยมเข้ามา เพื่อถวายสังฆทานแก่หลวงพ่อพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์มากรูป ที่มักจะมารับสังฆทานกันอยู่เนืองๆ ในช่วงเวลาเช้าก็จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยจะสะดวกเท่าที่ควร แต่พอตกถึงช่วงเวลาบ่ายก็ดังที่ ทราบกันอยู่ในขณะนี้ว่าเงียบเสียงเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ยังมีนกพอให้ได้ยินเข้ามาในไมค์สร้างบรรยากาศได้ด้วย สอง อาตมาต้องการที่จะปรารภธรรมในวันอาทิตย์นี้เพื่อฉลองศรัทธาของคุณศิลปชัยเชิดชูวิริยศิลป์ ผู้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลประจำวันอาทิตย์ มาเป็นเวลายาวนานแล้ว ในวันนี้จะบอกว่า รู้สึกเกียจคร้านกับการทำกรรมฐานก็เป็นได้ คือไม่ทำกรรมฐาน ไม่ทำสติปัฏฐานภาวนาเพื่อให้บุญกุศลเกิดขึ้น ส่งมอบไปให้แก่คุณศิลปชัยเชิดชูวิริยศิลป์ เมื่อรู้สึก เบื่อหรือว่าเกียจคร้านต่อการที่จะทำกุศลทางด้านสติปัฏฐานภาวนาให้เกิดขึ้น ไม่ได้แล้ว ก็หันมาแสดงธรรมดีกว่า หันมาแสดงธรรมปรารภธรรม ทำให้เกิดกุศลที่เรียกว่าธรรมเทศนาใหม่ บุญสำเร็จจากการแสดงธรรม เมื่อมีบุญกุศลเกิดขึ้นจากการปรารภธรรมแสดงธรรมนี้แล้ว ก็สามารถที่จะส่งผลบุญนั้นไปให้แก่คุณศิลปชัยเชิดชูวิริยศิลป์ผู้เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลประจำวันอาทิตย์นี้ได้ ความจริง พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรที่ครองเพศบรรพชิตอยู่นี้ในสายตาของญาติโยมหลายๆคนก็เข้าใจว่า ท่านอยู่อย่างสุขสบายบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อ ในทุกวันก็มีอาหาร มีขบมีฉันอยู่ได้สบายๆ ใครก็ไม่รู้ว่าการที่พระสงฆ์องค์สามเณรฉันข้าวปลาของญาติโยมอยู่นั่นล่ะ ถ้าไม่ประพฤติตัวปฏิบัติให้ดีก็มีภัยอันตรายเกิดขึ้น ในข้อพิจารณาอภินาปัจเจเวกขณะของบรรพชิตข้อแรกเลยว่า บรรพชิตมีชีวิตเนื่องด้วยบุคคลอื่นควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย โดยนัยยะความหมายก็คือชีวิตของบรรพชิตนั้นไม่สามารถมีอิสระเป็นของตนเอง ขึ้นอยู่กับข้าวปลาอาหารของญาติโยมแล้วก็ต้องทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย ไม่มีอิสระเป็นของตนเองที่จะประพฤติอะไรตามอำเภอใจก็ได้นะ ถ้าฉันข้าวปลาอาหารของญาติโยมเข้าไปแล้วอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็มีโทษเกิดขึ้น อย่างนั้นก็เป็นอินโทษโทษในการบริโภคในฐานะที่เป็นหนี้ ไม่สามารถทำบุญกุศลให้เกิดขึ้นแก่ญาติโยมที่มาถวายเพลข้าวปลาอาหารนั้น ก็จะเป็นตราต่อพระภิกษุ รูปนั้นเอง สำนึกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีอยู่แก่พระภิกษุทั้งหลายรูปหรือเปล่า ในการก่อนนั้นก็มีพระมหารูปหนึ่ง ชื่อพลด ชลพิญโย ชื่อพระมหาพรตเราเรียกท่านว่า พระมหาภรตะนะ สิกขาพูดไปนานแล้ว สมัยที่ อดีตนักบินภรตะพรตนั้น ยังอยู่ในเพศบรรพชิตที่วัดชนะสงครามนี้ ท่านก็มักจะลงทำวัดอยู่ทั้งเช้าและเย็น วันหนึ่งอาตมาก็ถามท่านว่าท่านมหาทำไมจึงลงทำวัดทั้งเช้าและเย็นเลย ท่านตอบว่าผมรู้สึกเป็นหนี้ครับพระอาจารย์ หากว่ามิได้ ทำวัดเช้าเย็น อุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ญาติโยมที่เราฉันข้าวปลาอาหารของเขาแล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นหนี้มีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในเพศบรรพชิตนี้ เป็นคำตอบที่ดีมากของท่านพระมหาภรตะหรือมหาพรตนั้น ซึ่งท่านก็สิกขาพูดไปนานแล้ว แล้วก็มีการมีงานทำได้เป็นอย่างดีด้วย สำนึกของความเป็นพระถ้ายังฉันข้าวปลาอาหารญาติโยมอยู่เรียกว่าฉลองศรัทธาภัตตาหารของญาติโยมอยู่ แล้วก็ประพฤติตนปฏิบัติอยู่อย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่มีหนี้ มีการบริโภคอยู่สี่ประการนั่นก็คือ หนึ่ง ไถยบริโภค บริโภคในฐานะที่เป็นขโมย ลักของเขามาเคี้ยวกลืนกลิ่น สอง อินะบริโภค บริโภคในฐานะที่เป็นหนี้ ติดหนี้จะต้องไปใช้หนี้แก่เขาในภายหลัง สาม ทายาชะบริโภค บริโภคในฐานะที่เป็นทายาท และสี่ สามีบริโภค บริโภคในฐานะที่เป็นเจ้าของแห่งก้อนข้าวนั้น สัตว์อะไรที่เขาถวายมา ทายบริโภคเป็นการบริโภคของพระภิกษุผู้ทุศีล ถ้าพระทุศีลไม่รักษาศีลให้ดีแล้วไปบริโภคก้อนข้าวของชาวบ้านเขา ก็ถือว่าเป็นการลักขโมยก้อนข้าวของชาวบ้านเขามาเคี้ยวขบฉัน มาบริโภค อยู่ในฐานะที่เป็นไถยบริโภค ซึ่งก็ถือว่าเป็นอันตรายมาก พระพุทธเจ้าตรัสบอกไว้ว่า พระภิกษุผู้ทุศีลฉันก้อนข้าวที่ชาวบ้านเขาถวายมา ฉันก้อนเหล็กแดงยังดีกว่า เพราะว่า ก้อนเหล็กแดงนั้นเข้าไปสู่สภาพของเธอก็ทะลุออกทางด้านซ้ายทางด้านขวาให้ถึงแก่ ความมรณภาพ แต่ถ้าว่าถ้าเธอ ฉันก้อนข้าวของชาวบ้านที่เขามาให้ด้วยศรัทธานั้น แต่เป็นผู้ทุศีล ก็จะไปหมกไหม้อยู่ในนรกเป็นเวลายาวนาน หลายพันปีเป็นอันมากเนี่ย ตรัสเอาไว้อย่างน่าสะพรึงกลัวเดียวว่าพระภิกษุผู้ทุศีลที่บริโภคก้อนข้าวของชาวบ้านในฐานะไถยบริโภค ขโมยลักมาบริโภคนั้น เป็นอันตรายที่จะทำให้ไปตกนรกหมกไหม้เป็นเวลาหลายพันปีเป็นอันมาก ก็เรียกว่ากินก้อนเหล็กแดงยังดีกว่า เพราะก้อนเหล็กแดงมันก็ทำให้ตายในอัตภาพเดียวเท่านั้น ไม่ทำให้ไปตกอยู่ในนรก หมกไหม้อยู่หลายพันปีเป็นอันมากนั้น อินะบริโภค เป็นการบริโภคของพระภิกษุผู้มีศีลแต่ขาดการพิจารณา ก่อนที่พระจะฉันจะกระทำภารกิจนั้นจะต้องมีการพิจารณาเรียกว่าปฏิสังขายโยก่อน นี่ก็ถือว่าเป็นข้อวัดปฏิบัติของพระโดยตรง เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่จะฉันภัตตาหารเพลในพระอุโบสถ ก็จะนำพระ ปฏิสังขายโยก่อน โดยบอกว่านี่คือธรรมเนียมเก่าของพระ พระที่ดีก่อนที่จะฉันภัตตาหารเพล หรือฉันอะไรก็ตามจะต้องปฏิสังขายโยก่อน ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ ข้าพเจ้าพิจารณาโดยแยบคายจึงฉันบิณฑบาต ฉันบิณฑบาตไม่ได้เป็นไปเพื่อความมัวเมาเพื่อการประดับตกแต่งร่างกายให้มีแรงกำลังวังชาขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าหากว่าพระทำปฏิสังขายโยพิจารณาอย่างนี้แล้วก็จะปลอดภัยในการบริโภคก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นของชาวบ้านเขา ถ้าพิจารณาแล้วก็ถือว่าไม่ฉันกระทำภารกิจก้อนข้าวของชาวบ้านเขา ในฐานะที่เป็นอินะบริโภค คือบริโภค อย่างเป็นหนี้นั้น ก็จะเป็นการบริโภคที่ไม่มีหนี้ ถ้าไม่พิจารณาโดยแยบคายแล้ว พระภิกษุในครั้งพุทธกาลนั้นทราบว่า ตายไปเกิดเป็นวัวเป็นกระบือ ไปไถนาชดใช้เขา หลายรูปหลายองค์เลยทีเดียวนะ พระพุทธเจ้าได้ทราบอย่างนี้แล้วจึงประทานให้พระภิกษุนั้นก่อนที่จะกระทำภารกิจ เคี้ยวขบฉันอะไรก็ตามก็ให้ทำการพิจารณาโดยเปล่งวาจาปริสังขยุนิโสปิตาปาทังปริเสวะมิก่อนทุกครั้ง ดูเหมือนว่าธรรมาก็พร่องไปในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเวลาที่ทำกรรมฐานจริงๆเนี่ยจะเกิดการพิจารณาโดยอัตโนมัติ คือจะเป็นการฉันที่รู้ว่าเป็นไปเพื่อการทำกรรมฐาน แล้วก็จะฉันเพียงพอประมาณ ฉันมากไม่ได้ ทุกวันนี้ก็ฉันเพื่อให้มีแรงกำลังปฏิบัติธรรมอยู่เหมือนกัน สาม ทายชะบริโภค เป็นการบริโภคในฐานะที่เป็นทายาท นั่นก็หมายถึง พระเสขบุคคลเจ็ดจำพวก มีพระโสดาบันเป็นต้น พระที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันนั้นก็ถือว่าเป็นทักษิณบุคคลควรในการรับข้าวปลาอาหารทายธรรมที่เขาถวายมา พระโสดาบัน ก็เช่นเดียวกัน เป็นทักษิณบุคคล การที่พระบุคคลที่เป็นเสกบุคคลนี้ไม่ใช่อเสกบุคคล คือพระอรหันต์ก็ตาม ได้บริโภคก้อนข้าวของชาวบ้านแล้ว ก็อยู่ในฐานะทายชะบริโภคเนี่ย ก็เรียกว่าปลอดภัยได้อยู่ แต่ถ้าจะปลอดภัยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ต้องเป็นสามีบริโภค นั่นก็คือการบริโภคของพระอรหันต์และของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอเสกบุคคลไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะบริโภคในฐานะที่เป็น สามีบริโภค บริโภคในฐานะที่เป็นเจ้าของ ถอนยะให้เข้าใจว่าพระอรหันต์และพระพุทธเจ้านั้น ทรงเสวยกระทำภารกิจหรือบริโภค ด้วยการอนุเคราะห์ ด้วยการอนุเคราะห์สงเคราะห์ให้เขาได้บุญ ถ้าเรานำข้าวปลาอาหารแม้เพียงนิดหน่อยไปถวายให้แก่พระอรหันต์หรือแก่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์พระพุทธเจ้าเสวยกระทำภารกิจให้ ด้วยการอนุเคราะห์สงเคราะห์นั้น เราก็จะได้บุญอย่างมหาศาลเลย เพียงแค่นิดหน่อยนั้นก็จะมีทัศนะที่เกิดผลเป็นอันมาก ทำให้เราเนี่ยไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาถึงขนาดที่ว่า จะได้ไปสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เป็นพระบุคคลชั้นใดชั้นหนึ่งในอนาคตการเบื้องหน้าได้เลย ถ้าดูตัวอย่างก็คือเจ้านกฮูกที่ยังจิตเลื่อมใสให้พระพุทธเจ้า อยู่ที่เงื้อมเขาแห่งหนึ่ง นกฮูกตัวนั้นก็ถูกทำนายไว้ว่า เพราะเหตุในการยังจิตเลื่อมใสให้แก่เราถาคตและพระอริยสงฆ์ นกฮูกตัวนี้ก็จะไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา อยู่ถึงตลอดแสนกัปและสุดท้ายก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่า โสมนัส เพราะว่า เป็นการเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ที่อยู่ในเงื่อมเขาแห่งหนึ่ง ด้วยความสมนัสยินดีจึงส่งผลทำให้ไม่ตกไปสู่อบายภูมิตลอดแสนกัปและสุดท้ายก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าโสมนัส คิดดูซิว่าแม้แต่การยังจะเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ เพียงแค่ ชั่วครู่เดียวไม่นานเลย ก็ยังมีอานิสงส์เกิดขึ้นมากมายถึงเพียงนั้นถ้าหากว่า ได้ถวายข้าวปลาอาหารแม้เพียงนิดหน่อยแก่พระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกก็ตาม จะเกิดอานิสงส์มากมายสักเพียงไร พระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกนั้นถือว่าเป็นการบริโภคก้อนข้าวชาวบ้านในฐานะสามีบริโภค คือเป็นเจ้าของแห่งการบริโภค บริโภคในฐานะที่เป็นเจ้าของเป็นใหญ่ ก็คือบริโภคด้วยความอนุเคราะห์สงเคราะห์เพื่อที่จะให้เขาได้บุญได้กุศลเกิดบุญเกิดกุศลมหาศาลนั่นเอง ตามพุทธวจนะพระบาลีมีมาในพระไตรปิฎกอาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเกบทในเบื้องต้นนั้นว่า ยาวกีวันจะภิกขเวภิกขูอุปนายตัณหายะโปโนภวิกายะนวสังคัจฉิสันติ วุธิเยวะ ภิกขเวภิกขูนังปาติกังขาโนปริหานิ แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่ตกไปสู่อำนาจแห่งตัณหาซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดภพใหม่ขึ้นมา ที่จะเกิดขึ้นแล้วนั้น อยู่ตราบใด หวังความเจริญได้ตราบนั้นไม่เสื่อมเลย เป็นข้อที่ห้าในอปริหาริยธรรมทั้งเจ็ดประการ ควรแก่การที่จะอธิบายขยายความ ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับฟังดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นอาตมาภาพขอแสดงมุทิตาสักการะชื่นชมยินดีต่อพระเถรานุเถระเรียกว่าพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์หลายรูป ที่ได้ก้าวขึ้นไปดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาค เกือบจะทั้งหมดทั่วทุกภาคแล้วในเมืองไทยนี้ แล้วก็ปรากฏเห็นมาทางด้าน เฟซบุ๊ก ที่แชร์กันมา มีพระท่านไปมุทิตาสักการะโดยการถวาย พุ่มดอกไม้ปัจจัยทายธรรม ให้แก่พระเถรานุเถระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ที่ขึ้นเป็นเจ้าคณะภาคและรองเจ้าคณะภาค อาตมาก็พลอยอนุโมทนายินดีตามไปอยู่ แต่ว่าจะถึงกับให้อาตมานั้น ถือกระเช้าดอกไม้พร้อมกับแนบซองปัจจัย ไปแสดงมุทิตาสักการะแก่พระเถรานุเถระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เหล่านั้น ก็น่าจะเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะถ้าอาตมาไปเนี่ย จะเกิด การที่เรียกว่าตะลึงพรึงเพริดเลยทีเดียว ว่าพระมหาอุเทนนี่มาได้อย่างไรเนี่ยเพราะว่าไม่เคยที่จะไปมุทิตาสักการะ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์รูปใดเลยในเวลาที่ผ่านมายาวนานแล้ว ถ้าไปแล้วก็เป็นเรื่องประหลาดนะแม้แต่การออกกิจนิมนต์ไปสวดมนต์ฉันเพลกับพระเนี่ยถ้าจะมาพลัดเข้าไป ร่วมสวดมนต์ฉันเพลกับพระเข้าแล้ว ก็จะเป็นเรื่องประหลาดเหมือนกันนะตอนหนึ่งที่รับนิมนต์ให้ไปที่ ตอนหนึ่งอาตมาภาพได้รับนิมนต์ให้ไปเสวนาทางวิชาการอยู่ที่มจรวังน้อย พอไปถึงสถานที่ที่จะทำการเสวนาทางวิชาการกันนั้น ดอกเตอร์สาครนะ ดอกเตอร์สาครจำชื่อได้ว่าเคยอยู่ที่คณะสิบสองนะสึกออกไปแล้ว ไปเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นั่นพูดกับอาตมาว่า นี้ไปลากอาจารย์มหาอุเทนมาได้อย่างไร เรียกว่าไปลากเสือออกจากถ้ำมาได้อย่างไรนะก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะประหลาดเมื่ออาตมาไปร่วมกิจกรรมของพระสงฆ์ แม้อยู่ในที่ใดที่หนึ่ง ทางด้านการเสวนาทางวิชาการก็ตาม ดังนั้นก็เลยงดที่จะไม่ไปมุทิตาสักการะดีกว่า ขออยู่มุทิตาสักการะเบื้องหลังนี้น่าจะดีกว่า อาตมาภาพมุทิตาสักการะพลอยอนุโมทนายินดีได้เป็นปกติอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นคนขวางโลกจระเข้ขวางคลอง ที่ใครได้ขึ้นไปลงตำแหน่งได้ตำแหน่งหนึ่ง เป็นยศถาบรรดาศักดิ์อันน่าปลื้มใจนั้น ก็จะไม่แสดงมุทิตาสักการะพลอยยินดีด้วย แต่ก็มีข้อแม้ว่าขอให้ท่านนั้นได้มา โดยธรรมโดยสุจริตชอบธรรมไม่ใช้การวิ่งเต้นเล่นเส้นสายกระตือรือร้นขวนขวายในการเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้ตนนั้นได้เป็น ดำรงตำแหน่งชั้นนั้นชั้นนี้ไป ในข้อนี้ที่น่าพิจารณาก็คือว่า พระภิกษุ ไม่ตกไปสู่อำนาจของตัณหาที่เป็นเหตุ นำไปสู่ภพใหม่ ที่เกิดขึ้นแล้วอยู่ตราบใด หวังความเจริญได้ตราบนั้นไม่เสื่อมเลย พระสงฆ์ไทยเราในยุคปัจจุบันนี้ได้พิจารณาถึงอภิริยธรรมข้อที่ห้านี้บ้างหรือเปล่า ถามตัวเองไหมว่าเราเนี่ยอยากได้อยากมีอยากเป็น เหมือนกับชาวบ้านทางโลกเขาหรือเปล่า ถ้าเราอยากได้อยากมีอยากเป็น ไม่ต่างจากชาวโลกข้างนอกเขา ก็น่าจะไม่มีอะไรที่น่าอนุโมทนายินดีไปด้วยเพราะว่าท่านถือว่าเป็นการวิ่งเต้นเล่นเส้นสายได้นี่มาด้วยตัณหาความอยากของตน อยากมีอยากเป็น ซึ่งเป็นโปโนภวิกาตัณหา ตัณหาที่เป็นเหตุทำให้เกิดภพขึ้นใหม่มา สิ่งที่น่าพิจารณาว่าที่เราดำรงอยู่ทำอะไรก็ตามนั้น เป็นไปเพื่ออะไร เป็นไปเพื่อขยายภพภูมิให้ยืดยาวออกไปหรือเปล่า ก็คือว่าจะไปเกิดในภพภูมิจะได้มีได้เป็นต่อไปหรือไม่ ถ้าหากว่า เป็นการอยู่เป็นการทำที่เป็นไปเพื่อให้ได้ให้มีให้เป็น เป็นไปเพื่อขยายภพภูมิในภายภาคหน้าที่เรียกว่าโปโนภวิกานั่นแหละ โปโนภวิกาก็เป็นพระบาลีที่ดีมากนะ แยกมาจากคำว่าปุณะ กับภวิกะ ภวิกะก็คือภพนั่นเอง ปุณะแปลว่าใหม่ ภวะแปลว่าภพ ก็แปลว่าภพใหม่หรือเกิดขึ้นมาใหม่ ความอยากได้อยากมีอยากเป็น ถ้ามันเป็นไปเพื่อที่จะให้ไปเกิดในภพใหม่ภูมิใหม่ เรื่องของตัณหานั้น ก็ถือว่าเป็นข้อพิจารณาที่พระเราไม่ควรที่จะตกไปสู่อำนาจแห่งตัณหา อันเป็นเหตุทำให้เกิดภพใหม่นั้น ดูเหมือนว่าพระสงฆ์เราในยุคปัจจุบันนี้จะไม่พิจารณาในอปริยธรรมข้อนี้กันแล้วหรืออย่างไร ที่อาตมาเห็นโดยส่วนมากก็คือมักจะตกไปสู่อำนาจของตัณหาที่อยากได้อยากมีอยากเป็น เหมือนกับชาวบ้านทางโลกเข้าไปแล้วนะ ดร.คนหนึ่งไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่เวกอาสมชลบุรีอาตมาได้ไปพบเข้า ดร.คนนั้นก็ได้พูดกับอาตมาว่าผมไม่เข้าไปหาพระที่อยู่ในเมืองกรุงหรอกครับ เพราะอะไรหรือโยม เพราะว่าพระในเมืองกรุงนั้น มีเป็นเหมือนกับผมมีเหมือนกับผมเป็น ผมมีทีวีพระก็มีทีวี บางทีก็จอยักษ์ซะด้วย ผมมีรถ พระก็มีรถ กลายเป็นว่าพระในเมืองกรุงมีอะไรเหมือนกับชาวบ้านหมดเลยดังนั้นผมก็ไม่เข้าไปหาพระในเมืองกรุงดีกว่า ผมมาหาพระทางด้านปฏิบัติที่ไม่มีไม่เป็นเหมือนผม เป็นคำพูดที่น่าพิจารณาแล้วก็น่าสลดสังเวชใจอยู่เหมือนกันว่า พระเราเนี่ยพัฒนาไปสู่ความมีความเป็นเหมือนชาวโลกเขาหรือเปล่า ให้ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่สูงศักดิ์เหมือนกับชาวโลกหรือไม่ ในข้อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ อยู่ในสังคมไทยมาเป็นเวลายาวนานแล้ว ที่เรียกว่าค่านิยม อาตมาภาพตอนที่บวชเป็นสามเณรเรียนหนังสือใหม่ๆ ชาวบ้านก็พูดว่าให้เรียนหนังสือจบมาสูงนะจะได้เป็นเจ้าคนนายคน โยมทางบ้านก็นิยมที่จะให้พระเนี่ยเมื่อเรียนจบสูงแล้วได้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณแล้วก็มีรถประจำตำแหน่ง รถเบนซ์นั้น ก็จะเป็นที่น่าชื่นชมยินดีของชาวบ้าน นี้ก็ถือว่าเป็นค่านิยม ที่หักล้างกันไม่ได้ในสังคมไทยนี้ ที่จะ เป็นไปในอยู่ลักษณะนี้ซึ่งเราก็ต้องยอมรับทำใจกัน จะต้องเป็นไปอยู่ในลักษณะเช่นนี้เป็นเวลายาวนานเลยทีเดียว
ไอ้น้อยเปิดไว้เปล่าห้องน้ำอ่ะ
แต่อาตมาก็มองว่าเป็นเรื่องดีนะที่ ที่ท่านไปรับภาระ ขึ้นเป็นเจ้าคณะภาครองเจ้าคณะภาคนั้น ทำหน้าที่ทางด้านการปกครอง อาตมาภาพเองอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
นี่มันล้นใช่ไหมเนี่ย
ไม่นิยมในการที่จะออกรับสังฆทาน พระท่านก็ไปรับสังฆทานแทนอาตมาไปปกครองพระสงฆ์องค์สามเณรแทนอาตมา ทำให้อาตมาไม่ต้องไปปกครองพระสงฆ์องค์สามเณรทั้งหลายเหล่านั้น นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ทำให้พระสายปกครองนั้นท่านทำหน้าที่ปล่อยให้เวลาแก่พระปฏิบัติได้มีเวลาปฏิบัติเป็นของตัวเองมากยิ่งขึ้น ก็มองเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็มีความจำเป็นที่ว่าจะต้องมีพระสายปกครองเกิดขึ้น เพื่อทำการปกครองพระภิกษุสามเณรให้อยู่ในอานัต ให้อยู่ในร่องให้รอยให้อยู่ในธรรมวินัยที่เป็นอย่างดี วันนี้ว่าจะปรารภธรรมไม่ยาวนานสักเท่าไหร่แต่ก็ล่วงเวลามายาวนานพอสมควร ก็เป็นการปรารภธรรมประจำวันอาทิตย์เพื่อฉลองศรัทธาให้แก่ คุณศิลปชัยเชิดชูวิริยศิลป์ให้รับบุญรับกุศลที่เกิดขึ้นจากธรรมเทศนาใหม่นี้ ก็พอสมควรแก่เวลาขอสมิตลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความเจริญงอกงามในพระสัทธรรมสามพระปริยัติธรรมพระปฏิบัติธรรมและพระปริวัติธรรมจงบังเกิดมี แก่ท่านสาธุชนชาวพุทธทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ขอเจริญพร